สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับไผ่เก้าดาว ซึ่งคลิปก่อนนี้ผมก็ได้พูดเกริ่นๆไว้ในเรื่องของไผ่เก้าดาวแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาทำความรู้จักกับไผ่เก้าดาวว่ามีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรครับ โดยไผ่เก้าดาวนี้นะครับว่ากันว่าเป็นไผ่ที่มีความแข็งแรงที่สุดในบรรดาไผ่ใช้ลำทั้งหลายนะครับ โดยไผ่เก้าดาวนี้มีถิ่นกำเนิดอยู่ในป่าเขตร้อนแถบอเมริกากลางครับและก็อเมริกาใต้แถบทะเลแคริบเบียนครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ไผ่เก้าดาวนี้มีอยู่ประมาณ สามสิบแปด ชนิด โดยประเทศไทยได้นำเข้ามาขยายพันธุ์ในประเทศ ครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งนับถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ปีได้แล้วนะครับ ซึ่งไผ่เก้าดาวนี้มีอยู่ประมาณ ห้า สายพันธุ์หรือ ห้า ชนิด ที่เป็นที่นิยมปลูกในประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ สายพันธุ์แรกก็คือสายพันธุ์โคลัมเบียนะครับ เป็นไผ่เก้าดาวสายพันธุ์โคลัมเบีย เป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้ครับ สายพันธุ์ที่สองก็คือเป็นสายพันธุ์ชนิดที่มีหนามน้อย เรียกว่าไผ่เก้าดาวหนามน้อย เป็นชื่อเรียกในประเทศไทยที่เกษตรกรเรียกกันนะครับ สายพันธุ์ที่สามก็คือสายพันธุ์ไผ่เก้าดาวสองสี เป็นไผ่ที่มีลำสวยงามนะครับ เป็นไผ่ที่ ลวดลายสวยงามนะครับ สีก็สวยงามเป็นสองสีสำหรับไผ่เก้าดาวสองสีครับ สายพันธุ์ที่สี่ก็คือไผ่เก้าดาวยักษ์ เป็นไผ่เก้าดาวที่มีลำขนาดใหญ่สูงเนื้อหนาสำหรับไผ่เก้าดาวยักษ์ พันธุ์ที่ห้าก็คือไผ่เก้าดาวหลวงครับ ซึ่งไผ่เก้าดาวหลวงนี้ก็ได้รับการคัดเลือกว่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งของไผ่เก้าดาวที่สามารถเติบโตได้ดีในประเทศไทย ซึ่งเกษตรกรหลายท่านก็ปลูกอยู่ในขณะนี้ครับ เรามาดูลักษณะโดยทั่วไปของพันธุ์ไผ่เก้าดาวนะครับ ว่ามีลักษณะแบบไหน ลักษณะของไผ่เก้าดาวก็คือเป็นลักษณะของลำต้นกลมตรง แข็งแรงทนทาน มีอายุอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อย ปีครับ ซึ่งอายุ หนึ่งร้อย ปีนี้ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับไผ่ เพราะว่าไผ่ในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยอายุประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนี้ก็เริ่มจะออกดอกแล้วนะครับ ก็คือเริ่มที่จะหมดอายุแล้ว แต่บางสายพันธุ์ในประเทศไทยก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีก็ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าไผ่เก้าดาวนี่ก็มีอายุประมาณ หนึ่งร้อย ปีครับ ดังนั้นในการที่จะปลูกในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลูก โดยใช้เมล็ดนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ไผ่เก้าดาวที่ผมได้ศึกษาแล้วก็ผม นำมาปลูกอยู่ในปัจจุบันนี้ก็เป็นไผ่ที่เพาะเมล็ดนะครับ ยังไม่รู้ว่าอายุจะถึงร้อยปีหรือไม่ครับ แต่โดยทั่วไปที่เป็นข้อมูลที่ได้มาก็คืออายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไปครับ โดยทุกๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีไผ่เก้าดาวจะออกดอก ดังนั้นทุกๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเนี่ยไผ่เก้าดาวจะหมดอายุลงครับ ซึ่งโดยทั่วไปก็ตามข้อมูลก็มีอายุประมาณ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป ถ้าในประเทศไทยนำมาปลูกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไผ่ชนิดนี้ก็จะมีอายุอีกประมาณ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไปถึงจะหมดอายุนะครับ ถ้าตามข้อมูลนะครับ ซึ่ง อีกประมาณหนึ่งร้อยปีเราถึงจะได้รู้ว่าไผ่เก้าดาวชนิดนี้มีอายุตามข้อมูลที่ได้มาหรือไม่ครับ โดยไผ่เก้าดาวชนิดนี้นะครับ จะให้ผลผลิตเมื่อเราปลูกผ่านไปแล้วประมาณสี่ปี ผลผลิตก็คือในเรื่องของลำครับ ถ้าเป็นเรื่องของหน่อของไผ่เก้าดาวนี่ก็สามารถที่จะทานได้ แต่ว่าหน่อไม่อร่อย เป็นหน่อที่แข็งครับ เวลาที่ท่านนำไปทำต้มยำทำแกงเนี่ยก็คือไม่อร่อยเลยครับ เป็นหน่อที่แข็ง เพราะว่าผมเคยลองมาแล้วครับ แต่ท่านใดที่สามารถที่จะกินได้ มีวิธีการอื่นที่สามารถที่จะทำให้เขาลดความแข็งลงได้เนี่ยก็อาจจะสามารถนำมารับประทานได้นะครับ แต่สำหรับผมเห็นว่าหน่อของเขานี่มีความแข็งสมกับที่ร่ำลือกันมานะครับ ว่าเป็นไผ่ที่มีลำแข็งแรงทนทานมากที่สุด ในบรรดาไผ่ทั้งหลายครับครับสำหรับไผ่เก้าดาวนี่การขยายพันธุ์เขาจะขยายพันธุ์ในเรื่องของการขุดแยกกอ ใช้เมล็ด หรือการตอนกิ่ง ซึ่งเป็นการขยายพันธุ์โดยพื้นฐานโดยทั่วไปของไผ่เลยนะครับ ก็คือการแยกเง่า การตอนกิ่ง แล้วก็การใช้เมล็ด ซึ่งประโยชน์ของไผ่เก้าดาวนี้ก็มีอยู่หลายอย่างนะครับ เช่นโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะใช้ในเรื่องของงานก่อสร้าง เพราะว่าไผ่เก้าดาวมีความแข็งแรงทนทาน เป็นไผ่ที่มีเสี้ยนไม้ขนาดใหญ่ แป้งเนื้อในของไม้มีไม่มากเหมือนไผ่ทั่วไปในประเทศไทยทำให้ปัญหาเรื่องพวกมอดแมลงพวกปลวก ที่จะเข้าทำลายเนื้อไม้นี่มีน้อยลงครับ โดยเนื้อไม้นี่มีความเหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีนะทนทานต่อแผ่นดินไหวได้ดีมากกว่าคอนกรีตเสียด้วยซ้ำนะครับไผ่สำหรับไผ่เก้าดาว เป็นไม้ที่มีเนื้อแห้ง เวลาที่แห้งแล้วจะไม่แตกนะครับ จึง นิยมนำมาใช้ในการสร้างอาคารบ้านเรือน แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆมากมายนะครับ โดยไผ่เก้าดาวนี้ คุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งในเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เพราะว่าไผ่เก้าดาวนี่ถ้าดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีมากเนี่ยก็จะทำให้ลดในเรื่องของภาวะโลกร้อนได้เป็นอย่างดี ดังนั้นถ้าหากท่านใดที่ปลูกไผ่ชนิดนี้นะครับ ก็จะเป็นการส่งเสริมในการลดภาวะโลกร้อนไปในตัวด้วย นอกจากที่เราสามารถที่จะใช้ลำได้ดีแล้ว เราก็ช่วยในการลดโลกร้อนไปได้อีกทางหนึ่งด้วยเช่นกัน โดยในการปลูกไผ่นี้ครับ ด้วยคุณสมบัติพิเศษของไผ่เก้าดาวเนี่ยทำให้เขาดูดซับคาร์บอนได้ดีเนี่ยจึงทำให้บริเวณที่มีการปลูกไผ่เก้าดาวเนี่ยจะมีความร่มเย็นมากกว่า การปลูกต้นไม้ชนิดอื่นนะครับ ก็คือเวลาที่เขาดูดซับคาร์บอนได้เยอะเนี่ยเขาก็จะปล่อยออกซิเจนออกมาได้เยอะ พอปล่อยออกซิเจนออกมาได้เยอะเนี่ยความร่มเย็นความชุ่มชื้นในแถวนั้นน่ะก็จะมีมาก โดยไผ่เก้าดาวนี้นะครับ สามารถที่จะดูดซับน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมดินถล่มได้เป็นอย่างดีนะครับ ดังนั้นการปลูกไผ่เก้าดาวนี่จึงเป็นไผ่ที่มีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมในเรื่องของการใช้ลำแล้วยังช่วยลดปัญหาโลกร้อน ปัญหาน้ำท่วม ปัญหาหน้าดินพังทลายได้อีกด้วยนะครับ ดังนั้นไผ่เก้าดาวถ้าดูจากคุณสมบัติแล้วนะครับ ไม่รวมในเรื่องของการทำหน่อขายลำของเขานี่ สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมาย ไม่ว่าในเรื่องของการก่อสร้างการสร้างบ้านการสร้างสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ การสร้างสะพานนะครับ ซึ่งต้องการความสวยงามความแข็งแกร่ง ความทนทานต่อแผ่นดินไหวพวกนี้ ในแถบลาตินอเมริกาเนี่ยเขาก็จะใช้ไผ่เก้าดาวในการที่จะมาสร้างสิ่งก่อสร้างพวกนี้ขึ้นมา โดยสามารถที่จะสร้างได้สวยงามพอสมควรครับ ในเรื่องของไผ่เก้าดาว เพราะว่าเป็นไผ่ที่มีความแข็งแรงทนทานของลำมดปลวก พวกนี้ไม่ค่อยชอบ จากคุณสมบัติหลายอย่างของไผ่เก้าดาวที่นำเสนอไปแล้วนั้น โดยสรุปก็พบว่ามีคุณสมบัติเด่นๆอยู่ สองสาม ข้อก็คือในเรื่องแรก ในเรื่องของ การใช้ลำ เพราะว่าไผ่เก้าดาวนี้เป็นไผ่ที่มีความแข็งแรงทนทาน เป็นไผ่ที่มีเนื้อไม้อัดแน่น มีเสี้ยนใหญ่แล้วก็เนื้อหนา พร้อมทั้งข้อระหว่างป้องของไผ่เก้าดาวนั้นมีความถี่มาก ทำให้ลำไผ่เก้าดาวนั้นมีความแข็งแรงมากกว่าไผ่ชนิดอื่น เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของการดูดซับคาร์บอนได้ดี ซึ่งไผ่เก้าดาวนี้จะช่วยทำให้ลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้เป็นอย่างดี เพราะว่าการดูดซับคาร์บอนได้ดีนั้นก็แปลว่าจะทำให้ต้นไผ่นั้น สามารถที่จะปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาได้ได้มากเช่นกัน ดังนั้นในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อน ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์อยู่ในขณะนี้ครับ ผมก็เลยมองว่าไผ่เก้าดาวเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ น่าสนใจในการที่จะปลูกไว้ใช้ลำแล้วก็ลดปัญหาในเรื่องของโลกร้อนได้เป็นอย่างดี เรื่องที่สามที่เป็นคุณสมบัติเด่นของไผ่เก้าดาวก็คือ ในเรื่องของการดูดซับน้ำแล้วก็การป้องกันปัญหาการพังทลายของหน้าดิน ซึ่งในสามข้อนี้เป็นคุณสมบัติที่มีความโดดเด่นมากพอสมควร สำหรับไผ่เก้าดาว ซึ่งผมมองว่าเกษตรกรหลายท่านก็คงปลูกอยู่แล้ว แต่ท่านใดที่ ยังไม่มีก็แนะนำว่าให้หามาปลูกนะครับ เพราะว่าบางครั้ง ถ้าเราต้องการใช้ลำไผ่ที่มีความ ทนทานแข็งแรง มดปลวกพวกมอดนี่ไม่ค่อยชอบ ไผ่ชนิดนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการ ปลูกไว้ใช้ลำของเกษตรกร ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเรื่องราวของไผ่เก้าดาว มาเล่าให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ฟัง เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะปลูกไผ่ในอนาคตว่าควรปลูกไผ่แบบไหน แล้วก็ถ้าต้องการที่จะปลูกไผ่ใช้ลำไผ่เก้าดาวก็เป็นอีกไผ่ชนิดหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ